ทุกครั้งที่คุณหายใจ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ จักรวาลกำลังทำงานเพื่อคุณอยู่เสมอ มันไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่เคยละสายตาไปจากพลังงานที่คุณแผ่ออกไป ทุกความคิดของคุณ ทุกอารมณ์ที่คุณเก็บไว้ ทุกคำพูดที่คุณเอ่ยออกมา ล้วนกลายเป็นคลื่นพลังงานที่จักรวาลได้รับ และส่งกลับมาในรูปแบบที่คุณอาจไม่ทันสังเกต ความรักไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะใครบางคนเดินเข้ามาในชีวิตคุณ แต่มันเริ่มต้นตั้งแต่ลมหายใจแรกในทุกเช้า เมื่อคุณยังมีโอกาสจะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง เมื่อคุณยังมีพลังงานที่จะรักตัวเอง และเมื่อคุณเปิดใจพอ จักรวาลจึงเริ่มขยับสิ่งต่างๆเข้ามาในทางของคุณ คนที่ใช่ไม่ได้มาถึงเพียงเพราะคุณรอคอย แต่เพราะคุณเริ่มเข้าใจว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่ต้องตามหา แต่เป็นพลังงานที่คุณต้องแผ่ออกไปก่อน และเมื่อพลังงานของคุณตรงกับการสั่นสะเทือนของใครบางคนที่ถูกกำหนดไว้แล้วในเส้นทางเดียวกัน จักรวาลจึงจะทำหน้าที่ของมัน ด้วยความรัก ด้วยความแม่นยำ และด้วยจังหวะที่สมบูรณ์แบบ บางครั้ง ความเหงาที่คุณรู้สึก ไม่ใช่สัญญาณว่าโลกนี้ใจร้าย แต่เป็นสัญญาณว่าจักรวาลกำลังเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณ บางครั้ง คนที่คุณคิดว่าใช่อาจเข้ามาเพื่อให้บทเรียน เพื่อให้คุณเติบโต และเมื่อคุณพร้อม เมื่อคุณเข้าใจคุณค่าของตัวเอง เมื่อคุณหยุดวิ่งตาม แล้วเริ่มหยุดนิ่งอยู่กับตัวเอง ความรักที่แท้จริงก็จะเดินเข้ามาหาคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องพยายามเป็นใคร ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครรัก เพราะคนที่ใช่จะเข้ามารักคุณในเวอร์ชั่นที่คุณเป็นอยู่ เขาจะเข้ามาเพราะพลังงานของคุณ ไม่ใช่รูปลักษณ์ของคุณ เขาจะรู้สึกถึงคุณแม้ยังไม่เคยเห็นคุณ และเขาอาจกำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ โดยที่เขาเองก็ยังไม่รู้ตัว จักรวาลกำลังทำงานอย่างเงียบๆ ผ่านลมหายใจของคุณ ผ่านช่วงเวลาที่คุณไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น ผ่านคืนที่คุณนอนร้องไห้ ผ่านเช้าที่คุณลุกขึ้นมาใหม่ด้วยพลังเล็กๆ ทุกสิ่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางแห่งความรักที่ถูกกำหนดมาแล้ว และความรักนั้นกำลังเดินทางมาหาคุณ ทีละก้าว อย่างนุ่มนวล อย่างมั่นคง และด้วยความตั้งใจจากพลังงานที่สูงที่สุด เพราะทุกลมหายใจ คือการย้ำเตือนว่า คุณคู่ควรกับความรัก คุณไม่เคยถูกลืม และคุณไม่ได้เดินลำพัง จักรวาลได้ยินเสียงในใจคุณเสมอ แม้ในวันที่คุณเงียบที่สุด ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน คนมากมายเดินสวนกันไปมาโดยไม่ทันได้มองตากัน แต่ในโลกของพลังงานนั้น ไม่มีคำว่า บังเอิญ ไม่มีใครหลงเข้ามาในชีวิตคุณโดยไม่เกี่ยวข้องกับคลื่นสั่นสะเทือนภายใน คนที่เดินเข้ามา ล้วนมีบทบาทบางอย่าง มีข้อความที่จักรวาลส่งมาให้คุณเรียนรู้ บางคนเข้ามาเพื่อเยียวยา บางคนเข้ามาเพื่อกระตุ้นให้คุณรู้จักรักตัวเอง และบางคนเข้ามาเพื่ออยู่กับคุณไปตลอดทาง แต่ก่อนที่ความรักจะเดินเข้ามาจักรวาลมักจะส่งบอใบไม้ทอทหารทอทหารดเด็กสอเสือออ่างบอใบไม้มาให้ก่อนเสมอ มันไม่ได้ต้องการจะลงโทษคุณแต่ต้องการให้คุณเตรียมพร้อมความรักที่แท้จริงไม่ใช่แค่การมีใครสักคนมาอยู่ข้างกายแต่มันคือการที่คุณสามารถยืนเคียงข้างใครคนหนึ่งได้โดยไม่ละทิ้งตัวตนของคุณเองและนั่นต้องเริ่มจากการรู้ว่าคุณคือใคร ทุกครั้งที่คุณสูดลมหายใจเข้าขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณกำลังรับพลังงานใหม่จากจักรวาลพลังงานที่เต็มไปด้วยความรักความเมตตาและความหวังและทุกครั้งที่คุณผ่อนลมหายใจออก คุณได้ปล่อยความเจ็บปวดความกลัวและพลังงานเก่าที่ไม่จำเป็นออกไปนั่นแหละคือการเคลียร์ทางให้คนที่ใช่ได้เดินเข้ามาในชีวิตคุณได้ง่ายขึ้น คุณอาจจะเคยสงสัยว่าทำไมคนที่คุณรักถึงจากไปทำไมความสัมพันธ์บางอย่างถึงจบลงทั้งที่คุณยังไม่พร้อมแต่จักรวาลรู้ดีว่าบางความรักมีไว้เพื่อเปลี่ยนคุณไม่ใช่เพื่ออยู่กับคุณและเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงเติบโตและเริ่มสั่นสะเทือนในความถี่ใหม่คนใหม่ผู้ที่ตรงกับคลื่นพลังงานในหัวใจคุณที่สุดก็จะเริ่มขยับเข้ามาทีละนิดทีละก้าว บางทีคุณอาจจะยังมองไม่เห็นเขาแต่เขาอยู่ที่นั่นเขากำลังฝึกฝนตนเองกำลังเรียนรู้บทเรียนของเขาเองเพื่อให้เมื่อถึงเวลาเขาจะสามารถรักคุณได้ในแบบที่คุณควรได้รับไม่มากไปไม่น้อยไปแต่พอดีกับจังหวะชีวิตของคุณจักรวาลรู้เวลาเสมอ แม้คุณจะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ความรักจากจักรวาลไม่ใช่เรื่องเหนือจริงมันอยู่ในสิ่งเล็กๆที่เกิดขึ้นทุกวันอยู่ในรอยยิ้มจากคนแปลกหน้าอยู่ในเพลงที่บังเอิญเปิดขึ้นมาในวันที่คุณอ่อนล้าอยู่ในคำพูดหนึ่งคำที่ปลุกคุณให้ลุกขึ้นสู้ต่อนั่นแหละคือสัญญาณว่าจักรวาลไม่เคยละทิ้งคุณเลยแม้แต่วินาทีเดียว ทุกการเต้นของหัวใจทุกจังหวะลมหายใจเข้าออกของคุณล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการส่งสัญญาณเป็นเหมือนการพูดคุยอย่างเงียบๆระหว่างคุณกับจักรวาลและเมื่อคุณเริ่มฟังเสียงที่อยู่ภายในตัวเองอย่างแท้จริงคุณจะเริ่มได้ยินเสียงตอบกลับจากฟากฟ้าจากพลังงานที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ในความรู้สึกลึกที่สุดของหัวใจ คนที่ใช่จะไม่ทำให้คุณต้องกลัวว่าจะเสียเขาไปเขาจะไม่ทำให้คุณต้องพยายามเป็นใครสักคนเพื่อให้เขายอมรับเพราะเขาจะมองเห็นคุณในแบบที่คุณเป็นและเมื่อถึงเวลานั้นคุณจะเข้าใจทันทีว่าทุกช่วงเวลาที่คุณเคยรอทุกความเหงาที่คุณเคยเผชิญทุกบทเรียนที่คุณเคยเจ็บปวดล้วนพาคุณมาสู่เขาคนนี้คนที่ใช่ที่จักรวาลส่งมาให้จากความรักที่ฝังอยู่ในทุกลมหายใจ และแม้ในบางวัน คุณอาจรู้สึกว่าโลกทั้งใบเงียบเกินไป เหมือนจักรวาลไม่ได้ตอบอะไรกลับมาเลย เหมือนไม่มีอะไรเคลื่อนไหว ไม่มีสัญญาณใดๆจากคนที่คุณเฝ้ารอ แต่แท้จริงแล้ว ในความเงียบนั้น คือช่วงเวลาที่พลังงานกำลังจัดระเบียบ กำลังเรียงร้อยสิ่งดีๆเข้าหากันอย่างแม่นยำ เพื่อรอเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการมอบให้คุณ บางความเงียบไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มันคือจังหวะพัก จังหวะเตรียม จังหวะที่คุณจะได้หยุดเพื่อมองลึกเข้าไปในหัวใจของตัวเอง เพื่อสำรวจว่าคุณกำลังสั่นสะเทือนด้วยพลังงานแบบไหน และคุณพร้อมแล้วจริงหรือยังที่จะรับคนที่ใช่เข้ามาในชีวิต เพราะคนที่ใช่ ไม่ใช่แค่คนที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรง แต่คือคนที่อยู่ข้างคุณ แม้ในวันที่หัวใจคุณอ่อนแรงที่สุด เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกต้องต่อสู้เพียงลำพัง เขาจะไม่หลบตาเมื่อคุณเผยด้านที่เปราะบาง และเขาจะไม่เดินหนีในวันที่คุณต้องการแค่คนที่เข้าใจ แต่กว่าจะได้เจอเขาคนนั้น จักรวาลมักจะพาคุณไปผ่านเส้นทางที่มีทั้งน้ำตา ความสับสน ความเหงา และความหวัง เพราะเส้นทางนี้เอง จะค่อยๆหล่อหลอมคุณให้เป็นคนที่พร้อมจะรักและรับความรักอย่างแท้จริง คุณจะเริ่มสังเกตเห็นบางอย่าง คุณจะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อน อาจเป็นความรู้สึกสงบที่อยู่ๆก็เกิดขึ้นในใจ อาจเป็นความรู้สึกว่าคุณไม่ต้องรีบร้อนอีกต่อไป หรืออาจเป็นภาพในความฝัน หรือเลขบางตัวที่วนมาซ้ำๆจนคุณเริ่มสงสัย นั่นแหละ คือสัญญาณ คือเสียงกระซิบจากจักรวาลที่กำลังบอกคุณว่า เขาคนนั้นกำลังเดินทางเข้ามาใกล้ขึ้นทุกวัน ในจังหวะที่คุณจะไม่ต้องไขว่คว้า ไม่ต้องคาดหวัง แต่จะรู้สึกว่ามันใช่ โดยไม่ต้องมีคำอธิบาย และที่น่ามหัศจรรย์กว่านั้น เขาอาจจะกำลังรู้สึกเหมือนคุณอยู่ในตอนนี้กำลังนั่งมองท้องฟ้า แล้วรู้สึกว่างเปล่า กำลังคิดถึงใครสักคนที่ยังไม่รู้จักหน้า แต่รู้ว่ามีอยู่จริง และเขาอาจกำลังภาวนาให้พบคุณในเวลาอันใกล้ โดยไม่รู้ว่าคุณเองก็กำลังภาวนาเหมือนกัน ทุกลมหายใจของคุณจึงไม่เคยเปล่าประโยชน์ เพราะในแต่ละจังหวะนั้น พลังงานของคุณกำลังสื่อสารกับจักรวาล กำลังเรียกคนที่เหมาะสมที่สุดให้ขยับเข้ามาทีละนิด โดยที่คุณไม่ต้องเร่งรัด ไม่ต้องกังวล เพียงแค่เป็นตัวเอง และรักตัวเองให้มากพอ ความรักที่แท้จริง ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะคุณพยายามวิ่งหา แต่มันเกิดขึ้นเมื่อคุณพร้อมจะหยุดอยู่กับความสงบในหัวใจตัวเอง และปล่อยให้จักรวาลทำหน้าที่ของมันต่อไปอย่างศักดิ์สิทธิ์ และเมื่อนั้นเอง คนที่ใช่จะเดินเข้ามา โดยที่คุณไม่ต้องถามอะไรอีกเลย มีบางวันที่คุณอาจลืมไปว่าจักรวาลกำลังทำงานให้คุณเงียบๆอยู่เบื้องหลังแต่สิ่งที่มองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริงเพราะทุกความตั้งใจที่คุณเคยส่งออกไปทุกคำอธิษฐานที่เอ่ยเบาๆในใจทุกครั้งที่คุณเฝ้าคิดถึงใครสักคนโดยไม่รู้ว่าเขาคือใครล้วนกลายเป็นคลื่นพลังที่พุ่งตรงสู่ฟากฟ้าและจักรวาลไม่มีวันละเลยต่อเสียงเรียกนั้นเลยแม้แต่วินาทีเดียว ในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยวในความเงียบที่คล้ายจะว่างเปล่าแท้จริงแล้วหัวใจของคุณกำลังส่งคลื่นความรักออกไปไกลกว่าที่คุณคิดและคลื่นนั้นกำลังเดินทางไปหาใครบางคนที่สั่นสะเทือนในจังหวะเดียวกับคุณคนที่มีช่องว่างบางอย่างในหัวใจช่องว่างที่มีรูปร่างพอดีกับคุณเท่านั้น เขาอาจจะอยู่ในเมืองที่คุณไม่เคยไปอาจกำลังใช้ชีวิตเงียบๆโดยไม่รู้ว่าคุณกำลังรอเขาอยู่และในบางค่ำคืนที่เขารู้สึกเศร้าอย่างไม่มีเหตุผลเขาอาจกำลังคิดถึงคุณโดยไม่รู้ว่าคุณคือใคร ทุกความรู้สึกที่คุณกำลังมีอยู่ตอนนี้จักรวาลได้รับมันทั้งหมดมันถูกบันทึกไว้ในสายพลังงานถูกถ่ายทอดต่อไปยังคนที่ควรจะได้รับมันและเมื่อจังหวะเวลาเหมาะสมทุกอย่างจะถูกนำพาให้มาบรรจบกันอย่างไม่คาดคิด บางครั้งการเจอคนที่ใช่ไม่ได้มาในรูปแบบที่คุณจินตนาการไว้เขาอาจจะไม่ใช่แบบที่คุณเคยฝันถึงแต่เขาจะทำให้คุณรู้สึกสงบจะทำให้คุณไม่ต้องแสร้งว่าเข้มแข็งและที่สำคัญเขาจะทำให้คุณหยุดค้นหา ในวันที่คุณยิ้มให้กับตัวเองได้แม้จะไม่มีใครอยู่ข้างๆในวันที่คุณเดินอยู่ท่ามกลางผู้คนแล้วไม่รู้สึกขาดอะไรเลยนั่นแหละคือวันที่จักรวาลเริ่มเห็นว่าคุณพร้อมที่จะรับใครบางคนที่ไม่ใช่เพื่อมาเติมเต็มแต่เพื่อมาเติบโตร่วมกัน และก่อนที่เขาจะปรากฏตัวจักรวาลมักจะส่งสัญญาณเล็กๆมาทดสอบใจคุณเสมอเช่นเพลงบางเพลงที่ฟังแล้วน้ำตาจะไหลโดยไม่รู้สาเหตุหรือชื่อหนึ่งชื่อที่โผล่มาในหลายที่ติดกันหรือแม้แต่กลิ่นของใครบางคนที่คุณไม่รู้จักแต่กลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างน่าแปลกใจ คุณอาจเดินผ่านใครคนหนึ่งแล้วหัวใจคุณสั่นเบาๆเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อนคุณอาจฝันถึงเขาโดยไม่เคยเห็นหน้าในชีวิตจริงและคุณอาจรู้สึกว่าเขากำลังมาแม้ไม่รู้ว่าจากทางไหน ทั้งหมดนั้นคือรหัสลับที่จักรวาลกำลังสื่อสารกับคุณไม่ใช่เพื่อให้คุณรีบวิ่งไปหาใครแต่เพื่อบอกให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้รอเพียงลำพัง ในทุกค่ำคืนที่คุณเฝ้าถามว่าเมื่อไรในทุกเช้าที่คุณลืมตาแล้วรู้สึกว่างเปล่าจงรู้ไว้ว่าจักรวาลกำลังเรียงเรื่องราวของคุณทั้งสองอยู่กำลังจัดฉากวางแผนและร้อยรัดทุกเส้นทางให้พาคุณไปสู่กันและกันอย่างละมุนละไม เพราะจักรวาลไม่เคยทำอะไรด้วยความรีบร้อน มันประณีต ละเอียดอ่อน และลึกซึ้งกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจได้ในตอนนี้ และบางทีความรักที่กำลังจะมาถึง อาจกำลังเดินผ่านบททดสอบสุดท้าย ก่อนจะมาหยุดอยู่ตรงหน้าคุณอย่างพอดี เหมือนจิ๊กซอว์ที่รอวันถูกวางลงตรงช่องว่างสุดท้ายขององค์หัวใจบางครั้ง การเปลี่ยนแปลงไม่ได้มาด้วยเสียงดัง แต่มันค่อยๆคลืบคลานเข้ามาในหัวใจของคุณอย่างเงียบงัน จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณรู้สึกได้โดยไม่ต้องมีเหตุผลว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น คุณเริ่มมองผู้คนรอบตัวด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป คุณเริ่มรู้สึกว่าไม่ต้องการใครสักคนเพียงเพื่อไม่ให้เหงา แต่คุณรอใครบางคนที่สามารถอยู่ด้วยกันในความเงียบได้อย่างสบายใจ คุณเริ่มเข้าใจว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่ควรจะวิ่งตาม แต่เป็นสิ่งที่ควรจะเชิญเข้ามาด้วยพลังงานที่สงบและมั่นคงจากภายใน และในเวลานั้นเอง คุณจะเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ละเอียดเกินกว่าจะอธิบายเป็นคำพูด เหมือนมีบางอย่างกำลังพาคุณไปยังสถานที่บางแห่ง พาให้คุณเจอคนบางคน พาให้คุณพูดในประโยคที่แม้แต่ตัวคุณเองก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงพูดแบบนั้น นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการประสานงานของจักรวาล ที่กำลังเชื่อมโยงเส้นทางของคุณและเขาเข้าด้วยกันแบบที่ไม่มีใครมองเห็น มันไม่ใช่เวทมนต์ แต่คือพลังธรรมชาติที่ทำงานในระดับที่ลึกเกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ อาจจะมีบางช่วงเวลาที่คุณหันไปมองผู้คน แล้วรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจหัวใจคุณเลย แต่อย่าลืมว่าแม้คุณจะยังไม่เห็นเขา แต่เขามีอยู่จริง และจักรวาลจะไม่มีวันส่งคนผิดมาให้คุณแน่นอน แม้แต่ความเจ็บปวดในอดีตที่คุณเคยเจอ ความรักที่เคยผิดหวัง หรือความฝันที่เคยพังทลาย ก็ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับคนที่ใช่ในอนาคต คนที่จะไม่ต้องซ่อมแซมหัวใจคุณ แต่จะยอมจับมือคุณไว้ เดินเคียงข้างไปด้วยกัน ไม่ว่าเส้นทางจะเรียบหรือลาดชันเพียงใด บางคนอาจปรากฏขึ้นในชีวิตคุณแค่ชั่วคราว เพื่อเป็นบทเรียน เพื่อเป็นสัญญาณเตือน หรือเพื่อเตรียมหัวใจคุณให้แข็งแกร่งพอสำหรับความรักที่แท้จริง และเมื่อคุณได้พบกับเขาคนนั้น คุณจะเข้าใจทันทีว่าทำไมคุณต้องผ่านอะไรมากมายขนาดนั้นมาก่อน คุณจะไม่ต้องพยายามอธิบายตัวเองให้เขาเข้าใจ เพราะเขาจะเข้าใจโดยไม่ต้องพูดอะไรมาก เขาจะไม่ถามว่าคุณเคยเจ็บแค่ไหน แต่จะถามว่าจากนี้เราเดินไปด้วยกันได้ไหม และในแววตาของเขา คุณจะเห็นความสงบแบบเดียวกับที่คุณเฝ้ารอมาตลอดชีวิต ทุกลมหายใจที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ ยังคงเป็นรหัสแห่งความรักที่ส่งตรงไปถึงเขาเสมอ และทุกการเต้นของหัวใจ คือการเตือนจักรวาลว่า คุณยังศรัทธา คุณยังเชื่อว่า ความรักที่แท้จริงมีอยู่จริง แม้คุณยังไม่เคยเห็นด้วยตา และนั่นแหละคือสิ่งที่จักรวาลกำลังตอบรับกำลังโอบกอดคุณไว้ด้วยพลังงานแห่งความรักที่บริสุทธิ์ และกำลังจัดวางเส้นทางให้คุณเดินไปสู่คนคนนั้น อย่างแผ่วเบา อย่างมั่นคง และอย่างมีจังหวะที่พอดีกับหัวใจของคุณที่สุด